วันนี้เวลา 8 นาฬิกา 10 นาที พลเรือเอก พงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์นางรอง จัดตั้งเมื่อปี 2512 และได้เข้าเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปี 2556 จัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาช่างเชื่อม สาขาเกษตร และสาขาอาหารและโภชนาการ โดยได้บูรณาการกับเครือข่ายสถาบันการศึกษาในพื้นที่ จัดทำหลักสูตรวิชาชีพ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 799 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 86 คน โรงเรียนมุ่งพัฒนาการเรียนการสอนให้ก้าวทันสถานการณ์ ส่งเสริมทักษะด้านต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีความสามารถที่หลากหลาย สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 เสริมสร้างให้มีสมาธิในการเรียนที่ดีขึ้น โดยในปี 2565 ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 รองชนะเลิศอันดับ 2 และ 3 ในเวทีการแข่งขันจินตคณิต ชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 4 รุ่นเบสิกคลาส ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น ส่วนด้านทักษะชีวิต โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในหลักสูตรการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนให้พึ่งพาตนเองได้ และด้านทักษะอาชีพมีการสอนวิชาดนตรี ศิลปะ และวัฒนธรรมพื้นถิ่น รวมทั้งสอนการแปรรูปอาหาร โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำรงชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี 2537 จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบสหศึกษาอยู่ประจำ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 650 คน และมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 95 คน โรงเรียนแห่งนี้ได้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนและบุคลากรตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา รวมถึงส่งเสริมทักษะด้านกีฬาแก่นักเรียน ซึ่งประสบความสำเร็จและเป็นที่น่าพอใจ ได้รับรางวัลระดับชาติและระดับโลก เช่น รางวัลเหรียญทองการแข่งขันยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งโลก ณ กรุงโบโกตา สาธารณรัฐโคลอมเบีย เมื่อวันที่ 5 ถึง 16 ธันวาคม 2565 รางวัลนักกีฬาดีเด่นปี 2565 จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ในรายการรางวัลนักกีฬายกน้ำหนักชายดีเด่น กีฬาเยาวชนแห่งชาติพัทลุงเกมส์ รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น และเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติประจำปี 2566 ในปีการศึกษา 2566 มีการร่วมบูรณาการการศึกษาแบบทวิภาคี ร่วมกับสถานศึกษาในพื้นที่ได้แก่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษในสาขาการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ และวิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษใน 2 สาขาคือ สาขาช่างกลโรงงาน และสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เพื่อเป็นทางเลือกในทักษะอาชีพเฉพาะทางตามความต้องการของผู้เรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการงานอาชีพภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีรายได้เสริมระหว่างเรียน เป็นทุนการศึกษาเพิ่มเติม และนำความรู้ไปใช้เมื่อสำเร็จการศึกษา เช่น กิจกรรมผ้ามัดย้อมจากเปลือกไม้มะดันป่า ที่ส่งเสริมอัตลักษณ์สีธรรมชาติพื้นถิ่นของจังหวัดศรีสะเกษและยังเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการตลาดเศรษฐกิจการส่งออก และเป็นการค้าขายเชิงธุรกิจ ผ่านกระบวนการการผลิตร่วมกันระหว่างนักเรียน และประชาชนในพื้นที่